สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะ มีคนขอไคโดโลมานั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเราคุยก่อนว่าไคโดโลนะ patch ปัจจุบันเนี่ยยืนได้ดีไหม เอากันตรงๆนะ มันแพ้หลักๆคือโรเจอร์กับแชงเขียว ซึ่งเจอไหม เจอ บอกเลยว่าเจอ ถ้าเกมไหนเจอและเยอะ มีด้วยคิงหมัดอีกตัวด้วยนะครับ คือแพ้หนักมาก เพราะว่า มันมีในส่วนของเพิ่ม def ใช่ไหมล่ะ เมื่อเราเพิ่มเกรดได้ 20% เนี่ย มันจะเพิ่ม def 10% หรือเรียกง่ายๆว่าเราเพิ่มเกรดเต็ม3ธงมันจะเพิ่ม def ถึง 70% ถึกเหมือนนิกะเลย ถึกเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ปัญหาคือ ถ้ามีตัวละครไหนที่เพิ่ม def โดนคิงหมัดตีตายทุกตัวนะครับ ดังนั้นตัวที่เราแพ้หลักๆก็ 1 แชงเขียว 2 โรเจอร์ 3 คิงหมัด ส่วนแชงเขียวเนี่ยที่แพ้เพราะแม่งตัดหลอดเลือดกูไม่หยุด ส่วนโรเจอร์เนี่ยใครเพิ่มพารามิเตอร์อะไรก็ได้แม่งตีเราแรงขึ้น 30% นิกะยังตาย ดังนั้นไคโดก็ตาย เอาละทีนี้หลังจากที่เรารู้ว่าไอตัวละครพวกนั้นเนี่ยเอาใหม่นะ คิงหมัด แชงเขียว โรเจอร์ สมมุติถ้าหากลงในเกมแล้วไม่มี3ตัวนี้กูบอกเลยโคตรฟิน แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องหาตัวมาดักใช่ไหมเอาละทีนี้เราก็มาคุยว่าไอ้3ตัวนี้มีตัวละครไหนบ้างที่เราสามารถฆ่าได้ดีมาก ย้ำว่าดีมากก่อนนะแบบมึงเลือกปุ๊บและรับมือได้ดีก็ไม่พ้นคิดรอ อันนี้เราพูดถึงสายสีน้ำเงินค่าเขียวนะ โอเคไหม ส่วนใหญ่เนี่ยไอโรเจอร์กับ ไอตัวคิงเนี่ยยังพอลำเนาเพราะว่าเรายังสามารถใช้ตัวสถานะเช่นโบอาก็ได้และคือกิลก็ได้เป็นตัวสถานะเล่นนะครับแต่ว่าแชงเขียวแม่งไม่ใช่พอมันกันสถานะนี่คือจบเลยและมันเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นสีน้ำเงินรับมือกับแชงได้ก็คือตัวนี้ดังนั้นตัวนี้ตัวเดียวมันเลยรับมือได้หมดเลย โอเคไหมย้ำว่ารับมือได้หมดแต่อาจจะไม่ได้ชนะขาดทั้ง3ตัว แต่มันไม่มีทางเลือกไงโอเคป่ะ ดังนั้นถ้าให้ดีที่สุดคือเลือกอันเนี้ยคู่กันลงไปเลยหรืออีกวงเล็บหนึ่ง ก็คือว่า เกมแม่งไม่มีแชงเขียวเลยว่ะ โอเคป่ะหรือแบบเอาวะเจอแชงเขียวกูรับได้โอเคไหมแต่แบบถ้าเจอคิงเยอะ มาละถ้าเจอคิงเยอะไม่เอาอ่ะกูเล่นยามาโตะแทนเลย ได้เหมือนกันนะครับทีนี้มันอยู่ที่คุณจะเลือกคู่แล้วเอาแบบเฮ้ยเจอแชงเขียวกูก็โอเคว่ะทำไมยังตีปล่อยแม่งแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยงงป่ะอย่างน้อยก็ยังยื้อได้แล้ววะ งงไหมงงไหม ดังนั้นเดี๋ยวผมจะเล่นเกมนี้เล่นเป็นคู่นี้ให้ดูแล้วกันนะครับเผื่อว่าถ้าเกมไหนเจอคิงเยอะอาจจะเอายามาโตะลงไปเล่นแต่ถ้าไม่เจอก็อาจจะเล่นแค่ไคโดโร่แล้วกันนะครับเพราะหลักๆเนี่ยคลิปนี้คนขอมาไคโดโร่แต่ผมอยากบอกเสริมเลยคือ เราเล่นมัน2ตัวอยู่แล้วดังนั้นเกมนี้จะชนะหรือแพ้อยู่ที่การ draft ตัวละครลงไปเล่นแต่แรกถ้าตัวละครมันได้เปรียบโอกาสชนะมันสูงอยู่แล้วไงโอเคป่ะไปในเมื่อพูดเสร็จแล้วก็เข้าเกมไปดูนิดเดียวนิดเดียวเลยลืม เซตเหรียญนะครับ เซตไหนก็ได้เอาที่ชอบ ส่วนใหญ่ผมเอาเซตนี้เนาะแล้วก็ควรเล่นไปโจมตีนะครับ โจมตีย้ำว่าโจมตีนะ เพราะว่าโล่ณปัจจุบันเนี่ยแค่ถึกมันยื้อไม่ได้ ต้องฆ่านะครับ โล่ที่ดีนะสมัยนี้นะคือโล่ที่ฆ่า ไม่ใช่โล่ที่ยื้อ เหตุผลเพราะมันมีตัวละครเช่นอย่างนิกะแม่งกระทืบลงมาทีเนี่ยมันไม่สนใจ def ไง โอเคป่ะหรือแชงมันไม่สนลด damage อะไรเงี้ย มันโดนทีมันถึงตายนะครับ ดังนั้นดีที่สุดคือไม่ใช่ยื้อ แบบมึงฆ่ากูไม่ตายไม่ใช่นะ แต่ฆ่ามันให้ตายต่างหาก ยกเว้นแบบ เอ้ยถ้า def 70%แล้วเจอโซโลมันตีไม่เข้าปล่อยแม่งตีไป ก็ค่อยว่ากันไปนะครับเอาโอเคมา หลังจากอธิบายครบก็เดี๋ยวเข้าเกมไปเล่นให้ดูดีกว่า จะพยายามเล่นให้ครบ ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเรา เจอตัวอะไรด้วย คือแบบ ไม่มันไม่เหมือนแต่ก่อนที่ผมแบบเอ้ยเล่นตัวนี้รีวิวแต่ตัวนี้คือไม่อยากทำแบบนั้นแล้วไงอยากแบบ ตอนเข้าเกมก็เอาให้เข้าใจอ๋อมันเจออย่างนี้มันควรเลือกแบบนี้ลงไปเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยมัน ไม่งั้นมันเสียเปรียบนั่นแหละไม่อยากให้เสียเปรียบนะครับ อ่ะเข้าเกมมาเจอด่านซันนี่นะครับทัศน์ซันนี่ คิงมีไหมเนี่ยอย่างเงี้ยมีคิงตัวเดียวอย่างเงี้ย ก็คือมึงก็ลำบากแล้วไหมอ่ะ ก็ใช่แล้วดูทีมเรามีใครฆ่าคิงได้ไหม มีหมดเลยดังนั้นก็เลือกไคโดได้ไหมได้คำตอบคือได้ครับ ก็ มีคิงตัวเดียวอ่ะยังรับมือได้อยู่ ยังรับมือได้ แต่2ตัวขึ้นไปไม่ไหวแล้วนะแต่ตัวเดียวลำบากไหมตรงๆก็ลำบากแล้วนะถ้าถามผมนะจริงๆก็ ควรเลือกยามาโตะมาฆ่ามันแหละ โอเค เขาไม่เลือกคิงครับเขาเลือกนามิก่อนอันนี้คือรอดตัวเนาะส่วนไคโดโร่เนี่ยการเล่นของผมสไตล์ผมเองนะจะเป็นประมาณนี้ ดึงธงเติมเกรดไปก่อน นะและถ้าได้ธง B-boy หรือธง A ถ้าได้นะวงเล็บถ้าได้ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยนามิเล่นกูแล้วเล่นกูอีกแล้วเอาอีกแล้ว กูยังไม่ได้เด้งเลือดเลย โอ้ย โอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลยกูตายแล้ว <laughs> คือเมื่อกี้ผมจะเอาธงหน้าบ้านแต่เห็นแม่ใหญ่มันวิ่งไปผมเลยไม่วิ่งแล้วก็มาโดนนามิช็อต กูเลยจบเลยเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่ จริงๆอ่ะอยากได้ธงกลางส่วนตัวนะแต่ถ้าแบบนี้ต้องไปธงไอ้นี้เลย โอเคอย่างน้อยเกรดมากกว่า แลกกันหนึ่งทีแลกกันแลกกันแลกกัน คือยังไง หนวดดำคือมึงจะอยู่ใช่ไหม ถ้าอยู่กูจะได้ไปไง มึงอยู่นะ นั่น โอ้ยแม่งช็อตได้ช็อตดี ไม่มีคนดึงธงกลางนะครับโอ้เจอกับคิงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ไม่อยากเจอ อย่างเงี้ยคือไม่อยากเจอเลย นามิป่นจัดใครเล่นวะผมไม่ได้ดูชื่อด้วย อันนี้คือเราแพ้คิงแบบโดยเป็นพื้นฐานผมรอเขา skill นะ มันตีก็ไม่เข้าเห็นป่ะยกเว้น skill โอเค เฮ้ยทำไมมันตีเราไม่เข้าวะ เวลมันน้อยเหรออุ้ยทั้งนี้สบาย ชิบหายติด boost ถ้าติด boost ไม่ได้นะ skill 2ส่วนใหญ่เป็นอมตะนะผมเก็บไว้ โอเครอด โอ้ยโอ้โหติด boost แม่งตีแรงชิบหาย น่าน ไม่ทันว่ะ ไม่ทันเสียครับ ผมไปทางนู้นแทนนะช็อตกูอีก เอาเข้าไปเนี่ยโดนจนได้ โอเคงั้นเดี๋ยวเล่นยามาโตะเลยแล้วกันนะอย่างที่ผมบอกครับคือ ไม่มีใครฆ่าคิงเห็นป่ะจริงๆถ้าเป็นผมก็จะเลือกตัวละครมาแนวแบบ กันนะกันคิงอะแหละ เนี่ยอย่างเงี้ยคิงมึงเจอกู อ้าวคิงแม่งหนีว่ะ อันนี้ผมฆ่าแต่คิงนะ ต้องฆ่านะครับคิงยังไม่ได้แล้วเพื่อนมันก็ไปเอาธงหน้าบ้านให้แล้วนะ ใครมันดึงธงวะ เมื่อกี้เห็นเพื่อนดึงธงหน้าบ้านนะเลยไม่ต้องไปเติมก็ได้เนี่ยก็ประมาณนี้ชนะแล้วแต่ถามว่าคะแนนได้เยอะหรือน้อยเนี่ยมันก็ เห็นป่ะมันก็อย่างเงี้ยมันก็เหมือนสีแดงอะแหละแต่พูดยากว่ะพูดยากเมื่อกี้มันเจอตัวที่แพ้ไงแต่ถ้าไม่เจอตัวแพ้ก็บอกเลยว่ายาวยืนยาวๆนะครับโอเคอันนี้เกมแรกนะเดี๋ยวเอาอีกเกมให้ดู อยากเอาหลายๆตัวอย่างให้เห็นมากกว่านะครับว่า ตอนเล่นจะเป็นยังไงเจอแบบไหน หลักๆคือเป็นอย่างนั้นมากกว่าเนาะ รอบนี้เป็นด่านวาโนะนะครับเอาละแต่ว่าทีเนี้ยตัวละครที่ฆ่าเราได้หลักๆคือคิดรอ หลักๆคือคิดรอนะครับแต่ไม่ได้ฆ่าเราง่ายเหมือนคิง ดังนั้นเกมนี้บอกเลยว่าเกมฟรี แล้วทีนี้ผมจะไปยืนตรงไหนนะครับอย่างแรกเลยก็คือเติมเกจหน้าบ้านก่อนเนาะเพราะว่าต้องเอาเดฟหลังจากนั้นนะครับผมจะไม่ยืนตรงกลางก็ไปยืนด้านบน มีอยู่2จุดที่เราจะไปยืนนะครับแค่2จุดเท่านั้นนะเอาละทีนี้เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะยืนจุดไหนเพราะมันอยู่ที่เพื่อนไงสมมุติถ้าคิดรอมันถ้าเห็นว่าเขาเริ่มไปดึงแล้วอ่ะ เดินรอเลยมึงเดินไปดักเลยหรือหน้าบ้านเลยก็ได้นะธง A ได้เลยนะครับ ได้หมดเลยคือถ้าเป็นไปได้ควรไปยืนธงที่เขานัวเยอะๆอ่ะ เพราะว่าตัวนี้มันถึกจัดเลยแล้วก็เกมนี้ไม่มีใครฆ่าเราได้นะครับ อย่างเกมนี้ผมบอกแล้วนะว่าฟรีนะอันนี้ฟรีเกมนี้ฟรีเลย ปึ๊บไม่ให้ธงหรอกจ้าแล้วก็โอเคว่าละ กูโดนใครเล่นวะ ไปยืนกลางเลยยืนกลางเลย อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย ล่วงแล้วตีแรงนะครับ เห็นปะนิกาก็ตีเราไม่เข้านะ แต่เราตีเขาเข้านะเห็นปะตายด้วย อ้าวกันแม่ใหญ่เลยจ้า กันสองธงเลยกันนี่เนี่ยธงหน้าบ้านได้ละ ถ้าอย่างนี้ไปอยู่เลยนะ โอ้กันไม่ทันอ่ะ เสียดายว่ะ ไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยธงบนไม่กันกันเหรอวะ เดี๋ยวอยู่เองจ้าไปเลยจ้า ใครอยากทำอะไรทำเลยจ้าเนี่ยเห็นว่าอย่างที่ผมบอกถ้าเป็นไม่ได้อยู่ธงนี้ยิ่งดี นี่กามตีเราไม่เข้าอยู่แล้วไงเดี๋ยวรอใช้เห็นป่ะโดนช็อตโดนอะไรก็ไม่เข้านะครับ หมัดไหมหมัดลงมา มึงตีกูกูไม่ตายอยู่แล้วไง อันนี้เล่นคิดรอนะครับอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ปกติกูต้องไม่ตายดิ <laughs> เลือดกูเต็ม กูงงว่ะตายได้ไงวะ เฮ้ย มันต้องไม่ตายนะเว้ย งงชิบหายแล้วว่ะอะไรวะเนี่ย อ่ะให้เขากระเด็นก่อนแต่ไม่กระเด็นนะแล้วเราก็โดนแทนนะครับแล้วแม่งก็ดึงธงอยู่ ปึ๊บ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  skill หนึ่งเด้งเนาะไม่น่าทันว่ะ skill ที่ไม่ใหญ่นะครับ ติด boost พอดี หลบแล้วโดนนะครับตาย เดี๋ยวนะเติมเกจตรงนี้ก่อนนะครับปล่อยให้เพื่อนเล่นไปเลยนะเพื่อนเล่นไปเลยเราไม่เล่นนะ เติมเกจ20วิสุดท้ายละ เดี๋ยวรอพร้อมตรงนู้น ตรงนี้เอายังไงก็ไม่ได้ละ ทำอะไรทำเลยกูไม่ตายหรอก50ครับ โอเคชนะเลยเป็นประมาณนี้เป็นประมาณนี้ในการเล่นไคโดเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกแหละถ้าเกมไหนมันอย่างเงี้ยเห็นปะฟรีเห็นปะคะแนนดูดิ 7,000 ถึง 9,000 เนาะทีเนี้ยผมติดอยู่อย่างเดียวคือถ้ามี patch ไหนที่ตัวละครสีน้ำเงินสามารถฆ่าได้ทุกตัวละครอะไรเงี้ยก็ ถือว่าไคโดเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะ ถือว่าน่าเล่นถามว่าตอนนี้ไต่ rank ได้ดีไหมคำตอบคือดีคำตอบคือดีแต่ปัญหาคือแบบถ้ามันเกมคุณลองนึกภาพดูนะถ้าเจอแชงแบบ3ตัว2ตัวขึ้นไปอ่ะคู่นี้แม่งเล่นไม่ออกเลยนะเว้ย ชัดเจนป่ะดังนั้นก็เลยเอาคิดรอมาเล่นแทนเวลาที่มี แชงเขียวยังก็ได้ถามว่าได้มันทดแทนกันได้นะครับก็ที่เหลือหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วกันถือว่าอยากให้หลักแนวคิดอ่ะอันนี้คือเต็มเกมนะจะเป็นประมาณนี้ก็ อย่างที่เห็นนั่นแหละ และตอนนี้ผมก็ได้สร้างอีกช่องหนึ่งขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description ส่วนช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับในการเล่นล้วนๆแบบไม่มีการพูดคุยคือ gameplay ล้วนๆนั่นเองหากใครต้องการที่จะเห็นผมเล่นตัวละครไหนเล่นตัวอะไรสามารถขอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงที่ช่องนู้นให้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม